วัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนนะครับผมแซมจากรถหมดสัญญาเช่านะครับผม คลิปนี้แซมพามาดูรถส่งมอบ คันสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับผม ก่อนอื่นเลยแซมต้องขอขอบพระคุณคุณลูกค้าตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จริงๆนะครับที่เชื่อใจแล้วก็มั่นใจแซมมาโดยตลอดนะครับผม คันนี้เป็นคันสุดท้ายของปี หกสิบเจ็ด แล้วนะครับผม ขอบพระคุณจริงๆนะครับผม นี่ เหมือนเดิมครับคันนี้ก็ดูแลเต็มระบบเหมือนเดิมนะครับผมเป็น Mitsubishi Triton โฟร์ wheel เกียร์ออโต้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมคันนี้นะ นี่ คันนี้ลอกสติกเกอร์ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมลอกเรียบร้อยแล้วนะ นี่สวยงามมากนะครับผม นี่ เนี่ย เลี่ยมเลยนะ เช็คไฟอะไรให้เรียบร้อยนะครับผม ดูห้องเครื่องกริบกริบเลยนะครับผม ดูเลี่ยมเลี่ยมเลยฝากระโปรงนะครับ นะครับ สวยมาก ดู เครื่องเครื่องอะไรสวยงามนะครับผม แซมก็ขอคุณลูกค้าขอถ่ายทำคลิปก่อนเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ เนี่ยพอลอกแล้วก็จะเลี่ยมๆแบบนี้เลยนะ นะครับ ไม่ได้เคลมอะไรเลยนะครับลอกสติกเกอร์ก็หล่อแล้วนะครับดู ยางดำๆสวยๆนะครับผม ภาษีรีเช็คให้เหมือนเดิมนะครับ ดูภายนงภายในนะครับ สวยงามมากนะครับ เกียร์อัตโนมัตินะครับ โฟร์ wheel นะครับผม นี่หน้าจงหน้าจอสวยงามนะครับ ดู ด้านสวยเหลือบสวย นะครับผมมีแอร์ตอนหลังด้วยนะครับสำหรับขับสี่นะครับ พวกอุปกรณ์ใช้งานก็เช็คให้เหมือนเดิมนะครับ เปิดให้ดูก่อน ดูเนี่ยอยู่ด้านท้ายทั้งหมดเนี่ย เช็คให้หมดนะครับครบนะครับ อืม คุณลูกค้าเอารถไปเที่ยวปีใหม่นะครับผมสำหรับคันนี้นะ สวยมากนะครับผมดู ดูท้ายหน่อยนี่ สะอาดหมดจดนะดู สวยเลย มาดูเลขไมล์คันนี้นิดนึง สี่หมื่นสามพัน กิโลเมตรที่ใช้งานไปนะครับสำหรับคันนี้นะ เนี่ย เข้าศูนย์ครั้งต่อไปก็ อยู่ที่ ห้าหมื่นสองพัน นะครับผม นี่ ห้าหมื่นสองพัน นะครับเดือนเมษายนสงกรานต์ค่อยเข้าศูนย์นะก็วิ่งได้อีกประมาณ เก้าพัน โลเลยสบายเลยนะครับผมเข้าศูนย์ตามระยะแน่นอนของมิตซูนะนี่ ของมิตซูชัดเจนนะครับผม ยังมีรถโฟร์วิลอยู่นะครับที่ไม่น้อยๆอยู่ ห้าหมื่นเก้าพัน นะยังมีอีกหนึ่งคันนะครับผม ใครสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะปี ยี่สิบเอ็ด ออโต้โฟร์วิลนะครับผม Mitsubishi Triton นะ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับผมที่ตลอดปี หกสิบเจ็ด มั่นใจและเชื่อใจแซมมาโดยตลอดนะครับผมคันนี้คันสุดท้ายของปีแล้วนะครับผม ขอบคุณจริงๆนะครับผม ไปแล้วนะครับคลิปนี้นะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะครับสวัสดีครับ